เอริมโกครับสบายสบายครับใครอยู่ข้างหลังครับ สมานชัยนี่เองครับ เดอะตั้มครับ เจ้าอ้วนครับไปดูเจ้าอ้วนครับ เจ้าอ้วนทำอะไรครับเจ้าอ้วนครับ โอ้ เจ้าอ้วน ทำอะไรครับเจ้าอ้วน ใครขวางครับใครขวางครับ ไปเร็วพี่ต้นมงคลครับมาแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ลิงป่าไผ่ครับตรงนี้ครับ มาแล้วครับไต่ขึ้นมาแล้วครับไต่ขึ้นมาแล้วครับ มาเลยเปล่าครับ250 KLX ครับ สายเขียวครับสายนี้ มาดูครับ มีแน่ครับมีแน่ครับ
โอเคครับวันนี้พาไปชมนะครับกลุ่มเอนดูโรเชียงรายนะครับ ไกด์นำเที่ยวโดยนัทวังปลาคราฟนะครับแชมป์เอนดูโร3สมัยนะครับวันนี้สนุกสนานแน่นอนครับเก็บทรงไม่อยู่แน่นอนตามไปชมกันเลยครับผมมีใครมาบ้างครับ
มาแล้วครับพี่เอล้อเดียวครับแซงมาแล้วครับ แซงมาแล้วครับ มาสบายสบายครับ CRF 230ครับ ขึ้นมาแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้ว สบายสบายครับ ผ่านไปแล้วครับไปแล้ว ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ครูฝึกจรัญครับ ครูฝึกจรัญครับ สตาร์ทรบสตครับรบสตครับรบสตเนี่ยค่ะ โอ้ เป็นไง โอ้ ว่าแล้วมันมีมอเตอร์ไซค์ตามไปพูดอ่ะ ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วเสียตอบโอ้เสียตอบไปแล้วครับ ครับเราไปดูครับใครครับมาตรงนี้ครับ ซูมมาดูครับ ซูมมาดูครับสีน้ำเงินไกลๆครับ สีน้ำเงินไกลๆครับโดนสีเขียวแซงมาแล้วครับ สีเขียวนี่จะรันหรือเปล่าไม่รู้นะครับ อ๋อไม่ใช่ครับชอเกียร์ครับ ชอเกียร์แซงมาแล้วครับ เดี๋ยวมาดูครับ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาแล้วตามมาแล้วผอ.เกียร์ตามมาแล้วครับผอ.เกียร์ตามแล้วครับ จะแซงได้หรือเปล่าครับตรงนี้ครับ มาจรันมาแล้วครับ มา ไล่กันมาครับ ไล่กันโอ้ ชอเกียรไปแล้ว ชอเกียรครับ ชอเกียรไปแล้ว เอาแล้ว เอาครับมาดูนะครับ ดูนะครับ มาครับต้องติดกันครับติดกันครับ ติดกันครับตอนนี้ครับ ดูเอริมโกกครับ เอริมโกกมาแล้วครับแซงมาแล้วครับ มาดูครับ เนินนี้จะเป็นอะไรหรือเปล่าครับ เป็นอะไรหรือเปล่าครับไม่เป็นไรครับสบายสบายครับตรงนี้ อบสตครับระบบสตาร์ทตีนนะตรงนี้ไปแล้วครับ ไปแล้วไปแล้ว โอ้สบายสบายครับร่องนี้ครับ เฮ้ยอ้วนมา <laughs> มาแล้วครับเจ้าตายครับ แซงเจ้าอ้วนไปแล้วครับ ไปไป ไปแล้วครับ ไปแล้วครับเจ้าอ้วนไปแล้วครับ ไปแล้วไปแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วเจ้าอ้วนครับกิ่งไปทีครับเมื่อกี้ถ่ายไม่ทันครับ เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ มาแล้วครับ เจ้าอ้วนมาแล้วครับรอบที่สองมาแล้วครับ สบายสบายครับรอบนี้ครับ มาแล้วครับพี่ต้นมงคลมาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับนิ่มๆสบายสบายครับ มาแล้วครับ โตบโตบครับโตบโตบครับ โตบโตบครับ โตบโตบครับ เก๋รอเดียวมาแล้วครับ เอาแล้วครับ โอเคครับ ไต่กลางกันไปครับ เอาละครับไปดูครับพี่ต้นมงคลครับ ชอเกียรติมาแล้วครับ ชอเกียรติครับไต่มาครับ จรานครับจรานแซงไปแล้วครับโอ้ย กุนซือครับ เสียต่อครับ ดีครับ โอเคครับ เอลิมโกครับ ไปสบายครับ ตีเอ117มาแล้วครับ มาดูโกเซลครับ รอบจะหมดหรือเปล่าครับรอบจะหมดแรงก็หมดครับไปแล้ว เอาครับ ครับ อันนี้ถือว่าไม่ล้มครับ ไม่ล้มครับ พิงตะลิงเฉยครับ เอาแล้วเอาแล้ว โกเซลครับ VIP 60 up ครับรุ่นนี้ครับ60 up ครับมาดูกันครับ XR ครับ โต๊บโต๊บโต๊บแบบนี้ครับ สบายสบายเลยครับ สบายสบายเลยครับ โอ้ย เดี๋ยวต้องไป ช่วยก่อนครับต้องไปช่วยครับ ผมว่ามันต้องมีเรื่องเล่าครับตรงนี้ครับมาแล้วครับจรัญครับ ผู้ฝึกจรัญครับ ดูนะครับ ดูนะครับหน้าลอยมาแล้วครับ ดูครับ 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 ดูกันครับ ดูนะครับ สบายสบายครับ สบายสบายครับ ไปแล้วครับ พอโอเคมาแล้ว เอาแล้วครับ เอาแล้วดูนะครับ มันต้องมีครับ เอาแล้วเอาแล้วครับ เอาแล้วครับ อย่าให้ดับนะครับ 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 มาแล้ว ไปแล้วไปแล้ว ไต่ขึ้นไปไต่ขึ้นไปไต่ขึ้นไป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 หงายหรือเปล่าครับ หงายหรือเปล่าครับ มาแล้วครับบีทครับ สบายสบายครับ140ครับมาแล้วครับ เอริมโกครับ เอาครับ เอริมโกมาแล้ว เอาครับเอาครับรอฟรีครับ เอาแล้วเอาแล้วเอาครับ ไปแล้ว เกือบไปแล้วครับ กล้องอยู่ตรงนี้ครับไม่ได้เลยนะครับ ไต่ขึ้นไปครับไปแล้วครับโกเซลครับ โตบโตบครับ รอบโตบโตบไปครับ วิรัตน้อยมาแล้วครับ ประสบการณ์ครับความเก่าครับมาแล้ววิรัตน้อยกับ300เอาครับมาแล้ว สบายสบายครับไม่มีอะไรครับมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วโอ้ย ข้าวเกียรติมาแล้ว เจ้าอ้วนครับเจ้าอ้วนครับ เจ้าอ้วนมาแล้วครับ อ้วนมาครับยกหน้าโชว์นะเจ้าอ้วนมาแล้วโอ้ยโชว์ไปหนึ่งทีครับ ดูกันครับดูกันครับ ดูกันครับดูกันครับมาดูเจ้าอ้วนกันครับ สบายสบายครับเจ้าอ้วนครับ ตาย ตาย สบายสบายสบายครับ ต่อด้วย EAA ครับ117 117 117 117มาแล้วมาแล้วโอ้ย นุ่มๆครับไม่ลื่นครับ คุยตะคุยครับ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้สนุกสนานมากเลยครับไกด์นำเที่ยวโดยนัทวังปลาคราฟครับ แชมป์เอ็นดูโร่3สมัยนะครับวันนี้สนุกสนานจริงๆนะครับผมเก็บทรงไม่อยู่กันเต็มที่เลย ทริปหน้าเจอกันนะครับอย่าลืมนะครับถ้าชอบคลิปสนุกสนานแบบนี้นะครับเที่ยวป่าเที่ยวเขาแบบนี้นะครับกดไลค์กดติดตามนะครับให้กำลังใจ KSR พาแอ่ว ก็ เดี๋ยวถ้ามีคลิปใหม่ๆผมอัปโหลดลงไปคลิปตรงนี้จะส่งตรงเข้ามือถือของทุกท่านเลยนะครับ กดกระดิ่งกดติดตามนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม
สบายสบายครับ ชิวๆครับ ชิวๆซัดซัดซัดครับ